แบรนด์เราคือสีขาว ถ้าเราอยากบอกว่าแบรนด์ของเราคือสีขาว แต่ลูกค้ารู้สึกว่ามันเป็นสีเขียว นั่นเป็นเพราะว่าเรากำลังทำอะไรบางอย่างผิดไป อย่างน้อยหนึ่งเรื่องต่อไปนี้นะครับ ข้อหนึ่ง สื่อสารข้อความที่ถูกต้องไปผิดกลุ่มเป้าหมาย ข้อสองครับ สื่อสารข้อความที่ผิดไปให้กลุ่มเป้าหมายที่อยากได้นะครับ ข้อสาม สื่อสารอะไรก็ไม่รู้ ไปให้ใครก็ไม่รู้นะฮะสามข้อที่ผมพูดไปคือสิ่งที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่ กลับมาเช็คสามข้อนี้ดูนะครับ แล้วคุณจะรู้คำตอบว่าข้อความไหนสื่อสารผิดไปนะฮะขอบคุณข้อความดีๆจากหนังสือวิชาธุรกิจที่ชีวิตจริงเป็นคนสอนนะฮะกดติดตามผม Alibàba จะสอนคุณสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ด้วยความเสี่ยงต่ำนะครับ